อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องว่าจะโหวตหรือไม่โหวตนะครับ
อืม
มันอาจจะเป็นข้ออ้างได้ว่าณัฐพลเหนื่อยแล้วใช่ไหมตำแหน่งกระทรวงศึกษาอาจจะต้องลดลง
อ่า
ซึ่งก็แปลว่า พรรคพลังประชารัฐจะมีความมั่นใจกว่านี้ไหมเพราะคุณณัฐพลเนี่ยทำงานล้ำเส้นนะถ้าคนมองในแง่ของพลังประชารัฐอ่ะเฮ้ยคุณรับเขานะคุณจะส่งเมียคุณลงผู้ว่าในฐานะที่คุณเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งเนี่ย
คุณณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยนะฮะคือคุณณัฐพลเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
นะครับแล้วก็มีทั้งศึกนอกศึกในในพลังประชารัฐเองก็มีใช่ไหมฮะตามข่าวที่ได้รับมาคุณณัฐพลเปิดเผยนะครับว่าการเตรียมข้อมูลรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ได้เตรียมข้อมูลเพื่อรับมือ กับฝ่ายค้านในหลายประเด็นเช่นการแทรกแซงการทำงานข้าราชการการดึงคนของตนเข้ามาอยู่ในศึกษาธิการซึ่งตนไม่กังวลเป็นเรื่องปกติที่ต้องได้รับการตรวจสอบจากการทำงานจากฝ่ายค้านอยู่แล้วและก็มีการเตรียมข้อมูลนะครับส่วนกรณีที่แกนนำพลังประชารัฐบางคนเตรียมล็อบบี้สสของพรรคกว่า30คนให้โหวตสวนรัฐมนตรีในพรรคที่ถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ ครับ ครับ
คุณณัฐพลก็บอกว่าตนไม่รู้นะครับว่าสสทั้ง10คนนั้นคือใครไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ขอให้ดูข้อมูลการอภิปรายและดูการตอบข้อซักถามของตนเสียก่อนที่จะตัดสินใจไม่โหวตให้ด้วยตนไม่มีปัญหาหากจะไม่โหวตให้ด้วยเหตุผลว่าไม่สามารถตอบคำถามได้หรือไม่มีความสามารถในการบริหารนะครับ
นะฮะส่วนการอภิปรายครั้งนี้จะถูกเล่นแรงหรือไม่นะฮะตนมองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะคือการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายค้านส่วนข้อมูลการทำงานนะครับในพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องไปดูว่าคนที่คิดว่าตนทำงานไม่เหมาะสมมาจากสาเหตุอะไรมาจากการทำงาน
ครับ
หรือเป็นเหตุผลส่วนตัวนะตนหวังว่าขณะนี้ภายในพรรคพลังประชารัฐยังมี
ครับ
ครับ
ความเป็นเอกภาพอยู่เพราะตนไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดอย่างไรเฮ้ย การบอกว่าในพรรคมีเอกภาพแต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดอะไรมันไม่มีเอกภาพนะครับพี่นะฮะอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะย้อนไปถึงสมัยคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อ่ะ
นะ นี่ตอนนี้ในฐานะนะครับก็เรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งบอกว่าได้หารือกับพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับ
ครับ
นะรวมไปถึงพลเอกประวิตรด้วยนะครับก็ย้ำว่าผมเตรียมข้อมูลให้ดีที่สุดและถือว่าเป็นโอกาสดีในการชี้แจงการทำงานของศึกษาธิการให้ประชาชนเข้าใจเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าศึกษาธิการนั้นทำอะไรอยู่ซึ่งขณะนี้ก็คือนี่ใช้โอกาสนี้ในการโม้เลยนะฮะ
แล้วเกี่ยวอะไร กับประยุทธ์ ครับ ครับ
ฮะ
ก็คือเตรียมแผนบูรณาการพัฒนาประเทศผ่านระบบการศึกษาซึ่งการศึกษานั้นถือเป็นงานที่ต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
กว่าจะเห็นผลนะฮะเอ๊ะแต่เปิดรักบี้สคูลนี้แป๊บเดียวก็เห็นผลเลยนี่ฮะ
ครับ
นะครับผู้สื่อข่าวเขาก็เลยถามว่ามีคนโยงนะฮะว่ากรณีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นมาจากการที่ไปเสนอชื่อภรรยาหรือคุณทยาทีปสุวรรณลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมด้วยหรือเปล่าคุณณัฐพลกล่าวว่าตนมองว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเพราะเรื่องนี้ตนได้เรียนหัวหน้าพรรคพลัง
แม่
ครับ
ประชารัฐให้ทราบแล้วประกอบกับนางทยาก็ได้ไปการไปคุยกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐโดยตรงจึงไม่เป็นเรื่องที่จะมากังวลหรือมาเกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณณัฐพลนะฮะ
นะฮะก็
แต่ผมวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อนิดนึง
อ่ะ
เชิญอาจารย์ฮะ
นะครับผมวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อนิดนึงว่าส่วนสำคัญของการอภิปรายไม่ไว้วางใจปัจจุบันนี้นะครับ ในเมื่อผมเองกับอาจารย์วิโรจน์ก็ไม่ได้มีศรัทธากับการอภิปรายไม่ไว้วางใจมานานแล้วนะครับแล้วจริงๆมันยิ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นความไร้ประสิทธิภาพของฝ่ายค้านมากขึ้นด้วย
อืม ครับ อาจารย์วิโรจน์ขึ้นมามองหน้าเลย
นะฮะจริงๆเพราะว่า
ผมพยักหน้าพยักหน้าเลย
ใช่ไหมอ๋อข้างหน้าใช่ไหม
มันเรื่องนี้ตลอดเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยดีแต่จะไปคิดว่าไปว่าเขาอะแล้วพอพูดจาเลอะเทอะรั่วซั่วไปหมดอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ยิ่งไม่มีเครดิตในสายตาของสังคมถ้าเทียบกับนักศึกษาที่ออกไป
ครับ
อืม
สู้ข้างนอก
อืมอืม
ทุกแบบคือฝ่ายค้านเนี่ยนะผมบอกตรงนะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยฝ่ายค้านยังไงก็ขาดทุนในปัจจุบัน
อืม
อืม
ในระบบใหม่ของรัฐธรรมนูญที่มีกลไกตรวจสอบที่แหลมคมคุณยังไม่เอาเรื่องเข้าไปดำเนินคดีเขาเลยคุณเอามาพูดเปล่าเปล่าเปล่าแล้วถึงเวลาพอคุณแพ้สังคมเขาก็ไม่ฟังว่าคุณยังใช้โหมดแบบเดิมเดี๋ยวนี้เขา
ครับ อืม
TED Talk 10 นาที
อืม อืม
นักศึกษาก็ขึ้นม็อบทีนี้ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ฮะประเด็นก็คือว่าแล้วจริงๆตัวเองก็กลัวนะจะเชิญมาออกก่อนก็ไม่อยากจะมากันเพราะบอกว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวประเด็นรั่ว
ข้อมูลจะรั่วก็คือคุณไม่มีความมั่นใจเลยอะ
อืม
อืม
ในสิ่งที่คุณจะพูดยังไม่พอ
อืม
เรื่องมันจะมีแค่ว่า มันต้องดูว่าฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ยเขาจะซัดกันเองแล้วใช้เงื่อนไขนี้ไปจัดการกันเองหรือเปล่า
อืม
อืม
แปลว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันอาจจะสำคัญน้อยกว่า
ครับ
การปรับทัพของพรรคพวกเขาเองหลังอภิปรายเพราะฉะนั้นนี่ตั้งแต่ในอดีตเนี่ยรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ที่เป็นรัฐบาลที่เป็นรัฐบาล
อืม
ผสมเนี่ย
ครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็นการเขย่าและต่อรองอำนาจกันใหม่ว่าถ้าผมจะโหวตให้คุณคุณต้องให้เก้าอี้ผมเพิ่มนะคุณต้องให้ผลประโยชน์ผมเพิ่มนะอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องว่าจะโหวตหรือไม่โหวตนะครับ
อืม อ่า อ่า
อืม
มันอาจจะเป็นข้ออ้างได้ว่าณัฐพลเหนื่อยแล้วใช่ไหม
อ่า
ตำแหน่งกระทรวงศึกษาอาจจะต้องลดลงซึ่งก็แปลว่า
อ่า
พรรคพลังประชารัฐจะมีความมั่นใจกว่านี้ไหมเพราะคุณณัฐพลเนี่ยทำงานล้ำเส้นนะถ้าคุณมองในแง่ของพลังประชารัฐอ่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยคุณรับเขานะคุณจะส่งเมียคุณลงผู้ว่าในฐานะที่คุณเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งเนี่ย
ครับ
ขณะที่พรรคพลังประชารัฐไม่ได้มีแต่กรุงเทพ
เขา อ่า
เข้าใจป่ะ
อืม
อ่าเข้าใจ
ก็หมายความว่าถ้าคุณสามารถคุณมั่นใจได้ยังว่าคุณณัฐพลไม่ได้มีอำนาจสูงสุดในกรุงเทพหรือคุณบีไม่ได้เอาคุณณัฐพลทุกเรื่องเนี่ยเขา
ครับ
อืม
ดันคุณบีขึ้นมาแทนหรือว่า
อ่า
ใช่ไหมก็แปลว่าคุณณัฐพลอาจจะต้องหลุดจากตำแหน่งไม่ใช่ด้วยเงื่อนไขถึงผลงานเพราะแกก็ไม่มีอยู่แล้วเด็กก็ด่าไปตั้งนานแล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมแต่มันเป็นจังหวะซึ่งเขาจะขยับกันเองภายใน
ใช่
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมมันเป็นการต่อรองกันเองภายในปัญหา
อืม
ใช่
คือเขามีปัญหากันภายใน
อืม
อืม
มันไม่ใช่ว่าโอ้โหเรื่องนี้ในยุคปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องนี้ไม่รู้แล้วเพิ่งจะมารู้ในวันนั้นถูกป่ะ
อับ อ่า มันครับมันไม่ใช่ว่าคุณอภิปรายจนเขารับไม่ได้แต่
อืม
มันเหมือนโอ้โหเหมือนยุคเมื่อก่อนไอ้เรื่องอะไรอะเครื่อง
ว่ามันเป็นศึกภายในอยู่แล้ว
CTO CTX อะไรพวกนี้ที่มีข่าวกล่าวหากันอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
มันโจ๋งครึ่มมากใช่ไหมไอ้อย่างนี้นี่คือโหคุณฟังนักเรียนเลวมากี่วันแล้ว
อ่า นะ
อืมอืม
เจอหนักกว่านี้อีก
ครับ
นะคือตอนนี้ประเด็นของผมก็หรือถ้าให้สรุปง่ายๆเนี่ยนะฮะณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ยกำลังจะถูกซักฟอกด้วยพรรคพลังประชารัฐเองแค่นั้นแหละ
อืมอืมผมเลยยก
ใช่
นะ
ตัวอย่างว่ามันจะคล้
แล้วเดี๋ยวรอดูหลังจากนั้นรอดูหลังจากนั้นนะ
อ่า
ายๆกับกรณีคุณสมคิดไงตอนนั้น
ครับ ครับ
อืม
อ่ะที่มันมีข่าวประเด็นออกมาว่ามีการแตกแยกแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่สุดท้ายก็เด้งออกไป
ก็อย่างนี้แหละนะฮะ
ครับ
นะครับอีกท่านหนึ่ง
นะก็คนแบบนี้ครับหักหลังทุกคน
ครับ
ไม่เคยเล่นตามเกม
ครับ
นะฮะแล้วพอตอนนี้จะเอาเล่นตามเกมเนี่ย ก็ไม่มีใครพร้อมจะเล่นเกมที่มันยุติธรรมกับคุณแล้วอ่ะเพราะทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าคุณเป็นคนยังไง
ก็มันไม่ยุติธรรมนะ ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับคุณผู้ชมในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เตรียมที่จะต้อง
นะฮะ
โดนศึกซักฟอกในครั้งนี้นะครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตัวเองนั้นมีความพร้อมที่จะชี้แจงนะครับเตรียมข้อมูลมาหมดนะส่วนคะแนนการโหวตจะได้มากหรือน้อยนั้นก็ทำออกมาเต็มที่ส่วนที่มีกระแสข่าวมีรัฐมนตรีบางคนไปล็อบบี้สสพลังประชารัฐโหวตสวนไม่ไว้วางใจเช่นเดียวกันร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะฮะ
ครับ
กล่าวว่าตนไม่ทราบคิดว่าอาจเป็นเรื่องที่รู้สึกและคิดกันไปเองเพราะแค่การชี้แจงของตัวเองและป้องกันตัวเองก็หนักอยู่แล้วในทางกลับกันตนมีแต่ช่วยเหลือและประสานสสของพรรคให้ช่วยสนับสนุนรัฐมนตรีทุกคนที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเรื่องนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงคุณณัฐพลคือนักข่าวก็เลยถามว่าเรื่องนี้ คุณ ร้อยเอกธรรมนัสมีความเห็นอย่างไรนะฮะที่บอกว่าจะมีสสพลังประชารัฐเนี่ยไม่โหวตให้คุณณัฐพลเนี่ยนะฮะคุณร้อยเอกธรรมนัสก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ก็
ครับ
ประสานทุกคนให้ช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับ
นะฮะคุณจะไปเอาอะไรคนที่บอกว่ามันคือแป้งอ่ะและรอดอ่ะ
หลักๆ ก็คือ
<laughs> เขาไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมั้งในประเทศเนี้ย
ครับ ครับแต่
อืม
นะฮะ
กรณีของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถ้าเราจำกันได้เนี่ยก็คือคุณปรินาเหมือนเคยมีข่าวมาว่าโพสต์ในเฟซในไลน์ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ช่วยเหลือเลยทำนองนี้
อ๋อ นะฮะ
ถ้าตอนนั้นเนี่ยเรื่องกรณีของที่ดินเนี่ยนะครับ
นะ นะ นะตอนนี้ก็โดนชี้มูลไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ ครับ
นะฮะ
นะครับแต่ว่าทางเพื่อไทยครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการเพื่อไทยเองเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับถึงศึกอภิปรายในครั้งนี้บอกว่า ทางพรรคเนี่ยมีการร่วม ขออภัยนะครับให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคร่วมรัฐบาลนัดสัมมนาซ้อมการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณประเสริฐบอกว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าฝ่ายรัฐบาลจะตื่นตระหนกขนาดนี้เพราะปกติเตรียมการอภิปรายกันในระดับกระทรวงแต่ครั้งนี้เตรียมการระดับกระทรวงและระดับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลของรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะ
ครับ
นะฮะคุณประเสริฐบอกว่าหากไม่วิตกกังวล ทำไมถึงทำถึงขนาดนี้นะฮะถ้าบริสุทธิ์จริงไม่ต้องเตรียมอะไรก็ได้หรือถ้าสามารถแก้ข้อกล่าวหาได้การเตรียมการระดับกระทรวงก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วและเมื่อถามว่ามีความกังวลนะครับถึงกรณีที่คุณสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะระบุว่าฝ่ายรัฐบาลสามารถล้วงข้อสอบจากฝ่ายค้านมาได้หรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่าไม่ได้กังวลเพราะครั้งนี้เราปิดข้อมูลมิดชิดมากนะครับไม่เปิดประเด็นเลยนะฮะคุณสุพรอาจจะไปทราบข้อมูลอะไรมาไม่ทราบแต่รับรองฝ่ายค้านไม่มีเปิดข้อมูลให้แน่นอนนะครับ
ครับ อืม
ส่วนคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับโฆษกพรรคก้าวไกลเนี่ยคนนี้ผมจับตานะว่ารอบนี้มีอะไรรอบที่แล้วมี
ครับ
I.O. ไปแล้วนะ
เอาครับแล้วดังมาก
ย้ำนะครับ พอกันทีกับการนำ PowerPoint และรูปรัฐมนตรีมา PR ตัวเองเพราะไม่มีประโยชน์ประชาชนต้องการฟังเนื้อหานะ
อืม
ครับ
ครับที่เป็นเหตุเป็นผลและนอกจากนี้อยากให้รัฐมนตรีชี้แจงนะครับแบบไม่ใช้แท็กติกที่ มาไล่เวลานะครับให้นำการประเด็นการอภิปรายสำคัญกับรัฐมนตรีคนสำคัญไปอยู่ในเที่ยงคืนทางนี้ฝ่ายรัฐบาลควรติวเข้มนะครับทีมประท้วงด้วยอย่ามาประท้วงอะไรเรื่องไร้สาระนะครับจนประชาชนรุมโห่นะครับ
อืมอืม
และบอกว่าการเชิญอาจารย์วิษณุไปติวเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าติวเข้มให้ใช้ข้อยกเว้น อะไรหรือไม่นะเพราะอาจารย์วิษณุเป็นบิดาแห่งข้อยกเว้นของประเทศไทยแต่ยืนยันนะครับว่างานนี้โดนหมดทุกคนไม่มีข้อยกเว้นแน่นอนต่อให้อาจารย์วิษณุมานะครับก็ยกเว้นไม่อภิปรายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้ดังนั้นปีนี้ไม่มียกเว้นนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าสำหรับคุณวิโรจน์อาจารย์วิโรจน์คุณวิโรจน์เองเนี่ยจัดหนัก
แน่ๆ
ปีนี้
จัดไปนะฮะ
นะครับซึ่ง
ผมคิดว่าปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง
จากใครครับอาจารย์
จาก
จากพรรคไหนดีกว่า
ฝ่ายค้านทั้งหมด
นั่นแหละ
เพราะว่าเหมือนเขากังวลมากว่าข้อมูลเขาจะรั่ว
อืม
ใช่ไหมซึ่งก็แปลว่าเขามีความเชื่อมาก
อืม
ว่าข้อมูลนี้เด็ดจริง
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดออกมาแล้วไม่ปังเนี่ย
อืม
เขาพังนะพัง
อืม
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 มากกว่ารัฐบาลเพราะรัฐบาลเนี่ย คนไม่ชอบก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมครับแต่การที่ฝ่ายค้านมาแบบกักถามอะไรก็ยังไม่ตอบหรือยังไม่มีดีเทลลงไปมากๆเนี่ยแล้วพอเปิดมาไม่ปังเนี่ยนะครับผมว่าพัง
อืม อืม คือน่าจะเรียนรู้จากปีที่แล้วใช่ไหม
ผมเชื่อว่าปีนี้นะครับคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่เรื่องที่แบบเอ้ยฝ่ายค้านแบบเอาอะไรมาด่าก็ได้อีกต่อไปนะ
อืม ครับ
ในระบบปัจจุบันเนี้ย
อ่า
การเปิดอภิปรายของฝ่ายค้านเองเนี่ยมันทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยถ้าไม่ปังเนี่ยฝ่ายค้านเสียมากกว่ารัฐบาล
อืม อืมอืมใช่ถูก
ถูกไหมเพราะว่าพูดง่ายๆคนด่ารัฐบาลมันมีหลายกลุ่มไอ้พวกเราก็ด่าทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
พวกเราด่าสม่ำเสมอด่าถี่เช้ากลางวันเย็นด่ารีรันด่าไปเรื่อยๆถูกไหม
อ่า
อืม
ใช่ไหมม็อบนักศึกษาก็ด่าทุกที่ทุกจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฉะนั้น การที่คุณมีสสซึ่งปีนึงได้ด่าแค่ไม่กี่วันเนี่ย
อืม
แล้วถ้าด่าแล้วไม่แบบ finale เลยอ่ะไม่
ถ้ามันไม่ปังอ่ะ
ใช่ไหม
แบบไม่คนลุกขึ้นมายืนตบมือด่าเนี่ย
อ่า
เขาเครียดกว่าเรา
หรือถ้ามันด่าแล้วเนื้อหามันซ้ำกันบ่อยๆอย่างนี้คนมันก็เบื่อละ
เนื้อหอว่า ใช่ไหมพูดซ้ำพูดซากพูดไม่รู้เรื่องมาก็ไม่ตรงเวลา
อืม อืม
ทำไปขยับนู่นขยับนี่เหมือนคราวที่แล้วอย่างเงี้ยนะ
อ่า
พังนะฮะ
ครับ
พังนะฮะผมจะบอกให้คือ
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้ไปเชียร์รัฐบาลเลยนะคือรัฐบาลเนี่ย
อ่า
คนจัดเขาเยอะแต่
อ่า
อืม
ถ้าฝ่ายค้านจัดเขาไม่แรงพอเท่ากลุ่มอื่นเนี่ย
ฮะ
คนก็จะถามว่าฝ่ายค้านมีไว้ทำไมนึกออกปะ
point คืออาจารย์พิชมองว่าการอภิปรายครั้งนี้หนัก
ผมกำลังจะบิ้ว
อ่า อ่า
บิวบิว
ว่าต่อให้คุณไม่ชอบฝ่ายค้านเนี่ยคุณเตรียมได้เลยถ้าฝ่ายค้านไม่ดีจริงเนี่ยฝ่ายค้านจะโดนหนักกว่าฝ่ายรัฐบาล
ครับ
จะมีคนอภิปรายฝ่ายค้านเยอะรอบนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็แปลให้เห็นแล้วนะครับว่าการเป็นสสไม่ได้แค่วิ่งเอาโครงการเข้าพื้นที่คุณเองแล้วนะ
อืม
ฮะ
ถ้าคุณทำหน้าที่นี้ในระบบการเมืองซึ่ง โลกมันเปิดได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณจะหมดหน้าที่เอานะ
อืม
ใช่ไหมเพราะคุณจะทำอะไรไม่ได้เสนอกฎหมายคุณก็ทำไม่ได้ละเสนออะไรคุณก็โดนเขาตัดขาหมดอภิปรายไม่ไว้วางใจคือไฮไลท์ที่สมัยเรา
อ๋อครับ
อืม
เด็กๆเราต้องดูอะ
นะ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็จบเลยฮะ
และยิ่งระบบมัน มัดแขนมัดขาคุณไว้แบบเนี้ยคุณต้อง
ใช่
ครับ
ยิ่งสู้โอ้โหสุดใจ
ใช่
อ่า
คุณต้องยิ่งสู้ไม่ใช่คุณยิ่งอ้างว่าสู้ไม่ได้นี่ไม่ได้นะ
ขาดดิ้นกว่านี้อีก อ่า